โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองติดไอ้ตัวนี้กัน เราซื้อมา เราจะไปติดด้านนอก ซึ่งมันไม่ใช่พลังงานแสงอาทิตย์หรอก มันชาร์จเอา ชาร์จไฟเอา แต่ว่ามันมีเซ็นเซอร์เนาะ คือเรากำลังจะ ติดกาว เมื่อกี้เราติดกาวไปแล้ว มันเป็นแม่เหล็ก แล้วจะเอาแผ่นแม่เหล็กไปติดที่กำแพง มันก็ลอกอันนี้ก่อน ไม่รู้ติดถูกป่ะ จริงๆมันต้องเอาไว้แผ่นนี้ติดกับอันนี้ หรือว่าเอา ไอ อันนี้ไปติดกำแพง ก็คือเดี๋ยวอันนี้เอาลอกกาวก่อน เพื่อความหนาแน่นที่ดี เราก็จะใช้ว้าย นี่กาวนี้ ติดยึดแน่นงานพื้นผิวไม่เรียบเห็นปะ เออ พื้นผิวที่เกิดฝุ่น เดี๋ยวเราจะเสริมลงไป โอเค เราติดแค่นี้ เดี๋ยวเราจะลอกแล้วไปติดที่กำแพง ทำไมไม่ติดให้มัน ทั่วๆ เมื่อกี้มันพลาดแปะไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกัน นี่คือตรงที่เราจะติด ก็คือมืดเห็นไหม เห็นอะไรไหม ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม นี่คือตรงที่เราจะติด นี่เห็นไหม เออ เดี๋ยวเราปิดไฟให้ดู มันก็จะมืดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ไฟกลมๆนี่ ไฟกลมๆนี่นะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาไอ้แผ่นนี้ไปติดก่อน แปะจุดจุดที่เราต้องการก็แปะไปตรงนี้เลย อืม แปะเสร็จแล้ว เราก็เอาไอ้กลมๆของเรา ไปวาง แบบมันก็อยู่แล้ว แค่นั้น อ่า เดี๋ยวเราจะลองเปิด เวลาเปิดก็มันมีปุ่มอยู่ มี auto ใช่ไหม เราก็มาตรง auto เปิดให้เป็น auto จริงๆ on หมดเลยมากก็สว่างสู้เลยนะ เดี๋ยวเราปิด นี่เห็นไหมก็สว่างอยู่ เราก็จะปรับเป็น auto auto ก็คือตรงกลางของเขาอะ เออ แล้วเราก็จะเอามันไปติดไว้ตรงที่ที่เรา ไอ้นี่ไว้แม่เหล็ก เออ แล้วมันก็จะเห็นวัตถุประสงค์ก็คือพอมีไฟตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเห็น ตรงนี้ เพราะว่าเราจะมาเปิดน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้ตอนมืดนั่นเอง เออ แล้วถ้าใครชอบอันนี้ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ เออ นี่เห็นปะดับ เดี๋ยวเราดูว่ามัน นี่เห็นไหมติดเลย มันมี auto sensor เออ ใช้ได้เนาะ โอเค